ยี่สิบเจ็ด คุณผู้ชมจำไว้เสรีไทยยี่สิบเจ็ดตรง เฮ้ยมันไม่โอเคปะวะ เฮ้ย น้อง เป็นผู้ชายภาษาอะไรอ่ะทำไมถึงต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
พี่ไม่ต้องมายุ่งอันนี้แฟนผม
น้องเขาไม่ น้องผู้หญิงเขาไม่โอเคแล้วที่จะต้องใช้อะไรอีกมุกโทรหาตำรวจแล้วนะ ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะ กินไก่ร้านตัววันนี้เจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมา เลี้ยงฉลองให้กับอะไร เหตุเธอเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องงามยามดี ได้พามาเลี้ยงฉลองเนื่องจากว่าใกล้จะถึงวันเกิดของพี่โอมทีมตัดต่อของพวกเรานั่นเอง แต่เนื่องจากว่าจะเลี้ยงพี่โอมคนเดียวมันก็จะน้อยใจ ก็เลยเอาเป็นว่าเอาวันเกิดของทุกคนมารวมกัน <laughs> และวันนี้จะเลี้ยงทีมมาดามให้ดูยิ่งใหญ่อลังการเต็มโต๊ะกันอย่างนี้ และมาร้านอาหารโปรดของเจฟฟี่เม้งปูดอง ร้านเม้งปูดองนะคะ และวันนี้จะบอกเลยว่า โอ้หิวอ่ะ มีแต่อาหารน่าทานมากๆก็ไก่หลานตัว และจะบอกเลยว่าเป็นของโปรดเจฟฟี่จริงๆ เอาเป็นว่าเอาให้ครบงบประมาณน้อย เลี้ยงก็เลี้ยงทั้งทีมไปเลย วันเกิดของทุกคน กินแล้วก็มารีวิวด้วยว่าของโปรดของเจฟฟี่ คุณผู้ชมจะรู้ไหมนะมันคืออะไร เจฟฟี่ชอบสั่งเมนูอะไรที่ร้านนี้ กินไก่ร้านตัววันนี้เราก็ไม่ได้จะจะสักจะกินอย่างเดียว เอาเป็นว่าหาอะไรสนุกสนุกให้กับทีมงาน เอางี้พวกเธอในบรรดาอาหารทั้งหมดทั้งมวลที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ฉันชอบกินเมนูอะไรที่สุดเลือกมาคนละเมนู ใครตอบถูก ฉันแจกเธอเลยหมื่นหนึ่ง
โอ้ย พูดเอาจริงอะ
อ่ะฉันแจกเธอเลยหมื่นหนึ่งเอากระเป๋าตังค์มา
เร็วไอ้มุกเร็ว
แจกหมื่นหนึ่งทั้งทีอะโถ่เอ้ยโบ๊ะ
อ่ะมา where is where where แล้ว อ่ะเธอเลือกมาคนละเมนู
มุกหอยนางรมทรงเครื่อง
มุกหอยนางรมทรงเครื่องอันนี้ของมุกกี้
ปูไข่ดอง
อ่ะพี่โอมปูไข่ดอง
แซลมอนซีฟู้ด
แซลมอนซีฟู้ดสามจานนี้จะเข้ารอบหรือไม่ และวันนี้จะได้ไปหรือเปล่า อ่ะฉันจะลองสามเมนูก่อน แล้วก็จะค่อยๆไล่ไป โอเคไหม จะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะจ๊ะ มีบทเพลงอยู่บนถนน ดนตรีสดนะวันนี้ อ่ะมา อันนี้หอยนางรมทรงเครื่อง ร้านนี้เด็ด ฉันเคยมากิน โอ้โห แบบ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วว่ะ
กระถินกระถิน
อื้อหื
แน่นอนใช่ไหม
อ ปกติเนี่ยฉันเป็นคนไม่กินหอยแบบว่าหอยสดนะเธอรู้ปะเพราะว่ามันคาวแต่จะบอกว่าร้านนี้ไม่คาว อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆอ่ะอันนี้อันนี้เก็บไว้ในใจเนื้อมันนิ่มมันสดแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปรสชาติเขาแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเผ็ดๆสามารถเติมพริกเติมอะไรกันได้เลยเมนูพี่โอมใช้มือนะหูไข่มันแบบ มันอลังการอ่ะมันอลังการมากวู้น้ำจิ้มนะ อือหือ
เมื่อเห็นสีหน้าก็ชนะแล้ว
ขนคิงลุก อร่อยอ่ะ อืม อ๋อ อ๋อฟิน
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
<coughs> เผ็ดบางเผ็ดนิดนึง อร่อยอ่ะอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากมากตัวไก่ล้านตัว อืมโอ้แซ่บอ่ะมาลองของต่อวันนี้แซลมอนซีฟู้ดอ่า แสดงว่าเธอใช้ได้นะเธอรู้ว่าฉันชอบแซลมอนอ่า มันจะใช่ของโปรดเจฟฟี่ไหม อืม
เป็นไง เหมือนอยู่ในทะเล
เหมือนอยู่ในทะเลนี่ฉันเป็น mermaid เหรอนี่เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
บอสตัดสินมันเลย
จะตัดสินได้เหรอเดี๋ยวชิมอย่างอื่นก่อนไหมแล้วถ้าเกิดว่าฉันชอบอันอื่นขึ้นมาพวกเธอก็อดหมื่นนึงอร่อย
เป็นยังไง
กล้าพูดเลยว่าอาหารที่เนี่ยนะ สดทุกอย่าง ซอยเสรีไทยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมจำไว้เสรีไทยยี่สิบเจ็ดตรง ยี่สิบเจ็ดตรง
วันนี้เรา
วันนี้จะไปไหน
วันนี้เรามีนัดบอสถ่ายรีวิวร้านเม้งปูดอง
อืม
อืมรีวิวกินปูที่พูดนะนะ
ใช่ แต่ว่ารู้สึกว่าคอนเทนต์มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีอ่ะช่วยเสริมหน่อยได้ไหม
แกล้งไหมแกล้งบอส
แกล้งเหรอ แกล้งยังไง
จัดฉากไหมพี่จัดฉากแบบให้คนมันทะเลาะกันอ่ะ
เฮ้ย
แบบเขารีวิวอยู่แล้วมีคนทะเลาะกันอ่ะ
ยังไงวะ
ในร้านเหรอ
เออเราจะทดสอบจิตใจบอสไง เออ
เรื่อง
ทดสอบจิตใจเลยมึงว่าเขาจะกลัวเหรอ
เอ้าเขาอาจเขาอาจจะแบบเขาอาจจะหนีก็ได้หรือเขาอาจจะดูเฉยๆก็ได้
เขาจะเดินไปใส่เอา ฮะ ไม่ไม่หนีไม่หนีไม่หนีไม่มีทางจะ
เฮ้ย
เอ้า
เดินใส่
เอายังไงยังไง
ใครจะรู้
ยังไงยังไง
ลองไหม
ยังไง
จัดฉากไว้แบบเราเซตคนแสดงไว้ให้แบบมาทะเลาะกัน เออมา
ให้มาทะเลาะกันในร้าน
ทะเลาะกันช่วงที่เราถ่ายไว้เลย
เรื่องนี้กูไม่ยุ่งนะ
เอ้า <laughs> ช่วยกันดิ
กูไม่เกี่ยวนะ
ช่วยกัน
กูกูแค่รับฟังเฉ เอาแบบ ทะเลาะโวยวาย
เอาให้หนักหนักเลยจัดหนักเลย
โอ้โหย โอ้แบบปอเต็กตึงมาเลยเปิดหอเลย
ฆ่ากันเลยเหรอ
เอาเปิดหอเลยมา
อืม
อ้าวโอเคงั้นเราไปเตรียมสคริปต์กัน
ได้
วางแผนไป
โอเค
ไม้เสรีไทยที่เสร็จตรง ที่เสร็จตรง
คุยอะไรใคร เพื่อนอะไร
เกิดอะไรขึ้น
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
เฮ้ยมันไม่โอเคปะวะ เฮ้ย น้อง
บอสจ้านั่งลงเดี๋ยวไปไหนเนี่ย
น้องน้องเดี๋ยวบอสจ้าเอ้ยน้อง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 หยุดน้องน้องโอเคไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีอะไรครับผม ไม่ไม่ต้องมายุ่งเลยครับ
อย่าเพิ่งน้อง
ทำไมอ่ะ
นั่ง
น้อง
เจ็บปล่อยดิ ทำหลายรอบแล้วนะ
ก็มึงทำแบบเนี้ย
ไม่
แล้วทำอะไรอ่ะ
น้องโอเคไหมอ่ะ
มึงคุยกับคนอื่นทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่ได้คุยกับคนอื่น
ไหนมึงบอกมึงเลิกแล้วเลิกแล้วมึงโทรหามึงทำไม
ก็บอกว่าเพื่อนไง
ทำไม ใจเย็น
เพื่อนนี้อะไรเนี่ย
น้องเดี๋ยวนะพี่ไม่อยากยุ่งนะอันนี้ขอโทษจริงๆน้องโอเคหรือเปล่า
ไม่โอเค
คือคือพี่ไม่อยากยุ่งนะพี่ขอโทษจริงๆแต่ว่ามันรุนแรงไปไหมอ่ะน้องน้องโอเคหรือเปล่า ผู้หญิงเขาไม่โอเคอ่ะแล้วทำไมถึงทำอย่างนี้เราเป็นผู้ชายหรือเปล่าเป็นผู้ชายภาษาอะไรอ่ะทำไมถึงต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
มันเป็นหลายรอบแล้ว พี่ไม่ต้องมายุ่งอันนี้แฟนผม
น้องเขาไม่ น้องผู้หญิงเขาไม่โอเคแล้วยังจะต้องใช้อะไรอีกขอ
พี่จะยุ่งทำไมผมจะกลับบ้านแล้วผมไม่กินแล้ว
ปล่อยไหม ปล่อยก่อนไหม นี่ไม่อยากมีเรื่องนะ
ไปกลับบ้าน
ปล่อยน้องเขาก่อนไหมน้องเขาไม่โอเคไหมอ่ะ มกโทรหาตำรวจแล้วนะบอกเลยถ้าเกิดไม่อยู่จะโทรหาตำรวจ ใจเย็นใจเย็นทำไมใจเย็นเย็น
อ้าวอะไรอ่ะ ถามอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้โทรจริง พวกเธอเตรียมกันมาใช่ไหม
ป้ารู้เหรอ
ก็เล่นไม่เนียนอ่ะ
ไม่เดียนป้าอะไร
อ้าวนี่สรุปว่าเล่นใช่ไหม
ไม่ได้เล่น
ทำอะไรพี่โอมทำอะไรทำอะไรกันเอามานี่ดิ อันนี้คือ acting ใช่ไหม acting เหรอ
ขำๆค่ะขำ
เอาความขำความคิดใครความคิดใคร ความคิดใคร
รวมหมดเลย
แต่ขนาดนี้ ยังจะจับได้อีกเหรอ
จับได้ก็คือว่า อะไรอ่ะมันมันไม่เนียนถ้าเกิดว่าของจริงเธอต้องเข้ามาปกป้องฉันไหมอ่ะอันนี้เธอยืนดูแล้วเธอก็แอบยิ้มอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
เตรียมกันมาใช่ไหมเตรียมกันมากี่วันไหนยอมรับมาเลยเลย
สามชั่วโมง
แล้วร้านเขาอ่ะไปเก็บร้านก่อนเร็วๆเร็วๆเอาไปเก็บร้านแล้วมานั่งกินข้าวเร็วๆ คุณผู้ชม คือนับวันทีมมาดามจะเอาใหญ่ พี่โอมก็อีกคน
โทษครับ
อันนี้คือเตรียมกันมาเหรอหรือยังไง
เตรียมครับ
ถ้าจะเตรียมกันแหมเขาไม่ยอมบอกเออ
เอาก็ บอกก็ไม่ใช่เตรียมสิครับผม
อ้าวเก็บเร็วๆร้านเขา
ครับ
ไปขอโทษเจ้าของร้านคุยกับเจ้าของร้านด้วย แล้วไหนๆจะเด็กๆลูกค้าเขาอีกไปเร็วๆสรุปนะ สรุปว่ามก เงินหมื่นหนึ่งก็ไม่ต้องเอาแล้ว เอามันไม่เกี่ยว ฉันพามารีวิวร้านอาหารเขาดีๆพวกเธอก็มาพังร้านเขาแล้วก็ยังจะมาแกล้งฉันอีก บอสมันไม่เกี่ยวกัน เอาไม่เกี่ยวเหรอมาเราจะกินจนหมดไม่เหลือเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก อะไรอะไร ทุเรศจริงๆเลย วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าร้านเม้งปูดองเจฟฟี่ชอบมากๆถึงแม้ว่าทีมงานของเรานะทีมเจฟฟี่ก็มาพังร้านเขาก็ต้องขอโทษร้านเม้งปูดองด้วยนะว่าจะให้หมื่นหนึ่งก็จะยังไงยังไงอยู่แต่ว่าวันนี้เกลี้ยงเลยจะบอกเลยว่าอร่อยมากๆให้คะแนนทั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 น จานนี้ค่ะ
จานเปล่า จานเปล่า
<laughs> ปูไข่ดองประมือ
ปรบมือเอาผมได้ดิงั้นน่ะ
รับไปหนึ่งหมื่นบา
เอ้ยผมได้ผมได้ผมได้
ท พี่โอม
โอ้
เป็นความคิดใครใช่ความคิดพี่โอมไหม
นี่
ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง
<laughs> นี่หัวหน้าครีเอทีฟเลย
ยินดีด้ว
ขอบคุณครับบอส
ยอ่า happy birthday นะคะ
ขอบคุณครับ
อร่อยไหมวันนี้
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมเธอ อร่อยนะ จะบอกว่าเอ่อต้องขอบคุณร้านอีกรอบ และวันนี้อาจจะฝากข้อความข้อคิดไปเลยว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการเตรียมกัน แต่เธอไม่ควรใช้ความรุนแรง เธอรู้เรื่องไหม คือไม่ว่าจะยังไงก็ช่างนะ คือคุยกันดีๆดีกว่า แล้วยิ่งเป็นที่สาธารณะ หรือจะไม่ใช่ที่สาธารณะก็ตาม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้กับกับทุกคนเนาะนะการใช้ความรุนแรงมันมันไม่ใช่ทางออกใดๆทั้งสิ้น วันนี้ก็สนุกสนานกันไปแล้วพบกับกินไก่ล้านตัวได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า เราจะกลับมาพบกันทุกๆวันศุกร์วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย